ไอ้ตัวนั้น200 โลไอ้ตัวเล็กกว่านี้
เนี่ย
ครับ
สงสัยต้องกิ้งอ่างปูนนั้นมายืนแล้วมั้งพี่โอ
300
ฮะ
กิ้งอ่างปูนนั้นมายืนแล้วมั้ง
อันนี้รับประกัน
ใช่มันจะไม่มี รับประกันให้6 เดือน
ครับ
เฮ้ยไม่กินแล้ว
อันนั้นมันตัวเล็กกว่านี้เนาะเพราะว่าของเขาแค่200 โลของเขาโซ่เส้นเดียว
ก็ทำใหญ่ไปตามขนาด
แต่ตัวใหม่ ครับตัวใหม่ของเขา300 โลเขาเอาไปส่ง
ใช่ ย่าก็ไม่ต้องจับให้พี่ติดจับ
โค้งตรงใหญ่อะ ที่ฟาร์มเขาเข้าไปอยู่ข้างใน
แต่ย่าไม่ยกย่ายกไม่ไหว
มีฟาร์ม ของน้องเขาน่ะนะ
สอบแรกยังไม่เท่าไหร่สอบที่สองเริ่มหนัก ต้องมีที่ยืน
อันนี้ยังไม่เรายังไม่รู้ไงความสูงว่าเท่าไหร่เราถึงจะมาหา
บอกวิธีเขาเทราด
ครับเทรา
หนูไม่บอกว่าหนูไปหาหมอด่านเหรอย่าจะได้ฝากพี่แก่ไปด้วย จะเอาพี่แก่ไปด้วยพี่แก่ไอเหมือนกัน
ว่าคิดยังไงมันก็ต้องทำที่
เมื่อวานนึกว่าผ้าคีริ้วโผล่มาจากประตูรถ
ไม่มีแรงยก แรงยกกันน้อย ระดับเอง
ทำแคร่เป็นแคร่ตัวหนึ่งมาวางไว้
ค่ะ เดี๋ยวให้ช่างทำเดี๋ยวให้ช่าง
อันนี้ลองเฉยๆจ้ะ
วางแล้วก็ปัดเลย
ทำให้
เราวาง
บอกเขาไว้อยู่ว่าให้ทำเป็นบันไดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ถ้าแคร่เราจะยกส่วนผสมนำมาวางบนแคร่ได้แล้วก็ยื่นเททีเดียวมันจะประหยัดเวลา
ค่ะ
สูตรนี้ใช่ไหมมาอยู่บนเตียงหมดแล้วเราก็ยกเททีเดียว
ใช่ดีมันก็ ผมปาดวาง
มีกี่อย่างสูตร
สามอย่างค่ะมี
สาม
กากมันกากมอสแล้วก็เปลือกล้าง
อย่างบอก
หมดแรงไปตัดแล้วมันก็ต้องออก
มีแค่สามอย่างเนาะสูตรผสม
พอแล้วไม่ใช่พอแล้ว
อุ้ยหอมหอมเนาะ
พี่ งั้นพี่ซื้อเลย
ถ้าเร็ว
ถ้าเร็วมันจะไม่ค่อย ถ้าช้าก็ประมาณ 5-6 นาทีก็ได้
จะไม่นานพี่ถ้าผสมกันน่ะแค่5 นาทีแค่นั้นแหละ
จะให้ผมซื้อไปตัด
ถ้าเราเตรียมส่วนผสมพร้อมคือเททีเดียวเลย ก็ใช้เวลาในการคลุกๆอ่ะประมาณ5 นาทีแค่นั้นแหละ
ไม่เป็นไรแล้วครับเดี๋ยวมัน
อันนี้คืออะไรพี่ตัวเนี้ย
เปลือกล้างครับ
อ๋อเปลือกล้าง
ไม่เป็นไรเราเดี๋ยวมันก็ขึ้นมา ครับ
เปลือกมันล้างใช่ไหม
ครับใช่ครับ
อ๋อ
อันนี้มันเพิ่งจะเที่ยวแรกเดี๋ยวเที่ยวต่อไปก็ จะดีกว่านี้
เดี๋ยวมัน
เพราะว่าเที่ยวแรกเรายังไม่รู้ระบบมันนะ แล้วเราก็ต้องเอามา
ช่วยช่วยพี่ช่วย
เริ่มเลย
ดูช่างสำราญเป็นผู้ช่วย ช่างสำราญเป็นผู้ช่วยเจ้าของฟาร์ม ช่วยยก มาอีกแล้วกากอันนี้กากเบียร์บอก
กลับมาค่ะ
กากมันอ๋อตัวนี้เป็นกากมันนะคะ ส่วนผสมก็มีกากมันเปลือกมันล้างแล้วก็อะไรอีก
กากหมอค่ะ
กากหม้ออ๋อกากหม้อสามอย่างนะคะ เป็นอาหารวัวนมนะคะลูกค้า
ขึ้นกับ
ตัวนู้นอะไร
กากวิสกี้ค่ะ
เป็นอาหาร
กากวิสกี้เอามาแทนเพราะว่ากากหมอบางทีมันขาดเราก็เลยเอาสำรองไว้
อ๋อ
มันจะได้ไม่หายอะไรสักอย่างแทนกันได้
ใส่แข็งแล้วก็ ไม่ใช่ผสมเอาไปเทใส่เลย ปกติก็ตักใส่กระแป๋งใส่กระแป๋งเรียงไว้
อ๋อตัก
เราไม่ได้ผสม
อ๋อจ้ะ ตักใส่กระแป้งมันก็ง่ายแล้วเทเอาเลย